สวัสดีครับผมบีทำไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ต้นกล้าเมลอนของผมก็เป็นวันที่8แล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเป็นเมล็ดนะครับตอนนี้เขาออกใบจริงใบแรกใบใหญ่มาแล้วนะครับ ใบเขาเริ่มใหญ่ขึ้นมานะครับตั้งแต่จากเมื่อวานนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ ใบเขาเริ่มใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆใบเขา ก็นี่ผมก็ให้น้ำเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ให้น้ำเปล่านะครับผมให้เป็นน้ำหมักปลาร้านะครับ ก็เขามีการเจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็โดนไอ้นี่กินนะครับไอ้ตัว แมลงไอ้ แมลงปีกครับสีส้มนะครับ บางต้นก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วมาแซงขึ้นมานะครับบางต้นก็ตามมานะครับนี่ใบเหลืองนะครับเริ่มขาดธาตุอาหาร เดี๋ยวเขาจะใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว14 วันนะครับเดี๋ยวผมเตรียมการเรียบร้อยผมลงเลยนะครับจริงๆรากเขาเดินเต็มเต็มเต็มนี่นะครับรากเขาเนี่ยเห็นไหม รากเขาทะลุมาข้างล่างเลยนะครับเพื่อนๆรากเขาเดินเต็มเลยนะต้องการลงเลยเห็นไหม โอ้ รากเดินมาเต็มเลยนะเพื่อนๆปล่อยไว้ไม่ได้ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผมพี่ทำไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ